สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณสีคักคักสีคนคักคักสีคักคักสีคนคักคัก เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายสุปูสุคนอย่างเป็นทางการผู้ขาน้องบิ๊กกี้ศรีนานวลค่ะ
เออ เอ็นสีผ้าเพิ่นค่ะ
เฮ้ยมือนี้เขามาใส่ชุดสวยไทยใหญ่
มือบ้านคือบ่มีเอ็นอีหยังล่ะเนี่ย ปืด ม่านแดง
วิเขามาได้อยู่หนาม่านไทยใหญ่
คือโอ้ยว่าขึ้นหอดอันรายการที่วีแท้
รายการหยัง
ช่อยหน้าม่าน
โอ๊ตติ
เออ
เอิงเอิงเออจ้าเอิงเอ้ย สวัสดีนะพี่น้องฉันชื่อบิ๊กกี้ศรีนานวล คนไม่อ้วนแต่ว่าหีใหญ่
ตัว ตัวฉันชื่อเอ็นสี เอ็นสี
โอ้ย
หาเพลิน <laughs> อีหาเมื่อกับว่านัดว่าแน่
คอยบอกว่าให้เขียนไว้ดีๆมันจังบ่หลง
เขียนไว้ยุไปกำแก้วเบียร์จังไหนจังลืมถิ่มเบิด
วางสติใหญ่
เอออุ้ย อย่าไปเบ้าถึงวัฒนธรรมภาคอื่น
เอาเป็นจังไหนคือว่าจังสัน
เอาภาคเข้านี่มึงเคยเห็นบอตัวหนังเสียบไหม
เฮ้ยเป็นจังไหนเอี้ยหนังลูกสิ้นตี
<laughs> น้องแม่ลูกซีน
เอากะสิลูกสิ้นต้นเอาเสียบไหมเนาะแม่
หนังตะลุงหนังตะลุง
โอ้หนังตะลุงตีเฮ็ด เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดเอี้ย
เฮ็ดให้พี่น้องมาเบิงเพิ่นแหงเกิดฮอด
สอนข่อยก่อนแน่ข่อยบ่เคยเฮ็ดเออใส่
เบิงเฮ็ดน้ำใหญ่
คือว่าเอี้ย
จะกล่าวถึงหนุมานผู้ชันชัยศรี ได้รับคำสั่งขององค์พระจักรี ขุนกระบี่จึงคานค่อยถอยออกมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาย เมื่อกล่องแล้วว่าเห็นเฮ้าไหม
หนังตะลุงบ่แม่นลิเก
เอาไหมเอาไหมฉัน คือไป
จะกล่าวถึงหนุมานผู้ชันชัยศรี ได้รับคำสั่งขององค์พระเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว นัดกันไหมก่อนเด้อ
บ่มีอย่างเลย บ่มีอย่างเลย
บ่ต้องตีกองใช่มองนี่ แล้วบ่เคยเบิ่งหนังตะลุงแล้วมาแต่ภาคกลาง
<laughs> เมื่อกองภาคกลาง เมื่อกองว่าเล่นไทยเก่า
เออ ห้าข่อยร้องสารพันใส่ห้าคนตีใส่สิบ่เป็นสารพันสิ่งสติ มา ร้องเย้ย
จะกล่าวถึงหนุมานผู้ชาญชัยศรีได้รับคำสั่งขององค์พระจักรีขุนกระบี่จึงคานค่อยถอยออกมา
เย้ย
อีปอบเมือง ถอยออกมามึงสิมาเต้นตำกันจังไหน
เย้ยหัวเจ้าหลุด โอ้ย มาถือมาถือทาง
กูเลยเศร้างามซ้ำ ไว้มาคือส่งว่อมพันหัวคักแท้
อยากคอยเบิ่งบ่คักยายเอาไหม เอาเอาไหมชะ
เออ
เอาหนึ่งสอง ไปไปเย้ยเอาไปล่อง ไปละแม่ เจ้ากะล่องอีกให้มันสุด
จบจบกะละเมนจังเจ้างามงามกะละเมนจัง โอ้กูเมื่อย
แจ็คสีเมื่อยอีหยัง โอ้ย
กันสีมาเล่นนิท่านเก่าปะนี่มันว่าเป็นตะเบิง
เบิ่งหยังขัน
เดี๋ยวนี้เขานำเสนอแบบใหม่
แบบใด
รูปแบบใหม่
แบบใดรูปแบบใหม่
หนังตะลุงนี่เอาทิมไปเลย
เออ
มึงเคยเห็นบอ
เบิ่งหยัง
แม่นาคเดอะมิวสิคล
เคยเบิ่งอยู่
อืม
มาคือผีสิออกจากไหไปเย้ย
แต่ว่ามือนี้ลูกหลานสุดสายแน่นสั่งสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้งในชม
ผลงานหยัง
นาคเกี้ยว The Musical เป็นความเสื่อเกี่ยวกับพญานาค เอานำภาพพี่น้องมาพอกับสุดยอดโชว์ศิลปวัฒนธรรม นาคเกี้ยว The Musical ม้วนม้วนๆขน่อย